เอาผม มีขาวมีขาว มีขาวธรรมดาครับ
ครับผม
เส้นไม่ต้องเยอะ
ครับ
รัก เสือรักนะก๋วยเตี๋ยว ปกติไปเลาะขายใส่ครับ
ไปหลายโซนครับ
ไปหลายเหรอ
แมน
มันเจ็บคอด้วย
อ่า
ครับผม
แซ่บอยู่บ่นะ
ยังไม่ได้กินแซ่บแซ่บแล้วเนาะ
นี่นะสี่โมงเลย ออกมาสี่โมงครึ่งยังหอดก้อนนะกินเบิ่งอ่ะ
ตกปลาตกตกปลาบ่ายสองได้ปลาทุ่มหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะในที่สุดเราก็เจอครับ ก๋วยเตี๋ยวสันเขื่อน ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเกาเหลา เออ
หกพันบาท
เอาผม มีขาวมีขาว มีขาวธรรมดาครับเส้นไม่ต้องเยอะ
ครับผม ครับ
เอาเกาเหลาอยู่ป่ะเนี่ย เกาเหลาเอาไหม เกาเหลาด้วยถ้วยหนึ่งครับ
ครับ
นี่ คือมาหลายรอบแล้วบ่เห็นจักเทื่อนะครับ
<laughs> บ่บ่บ่ตกกันจะบ่พอเด้
มาพอกันมือฝนตกเนาะ
ครับแม่น
นี่มีเครื่องปรุง
ก็หวังเป็นคนสุดท้ายแต่ผัวคนนี้
รัก เสือรักนะก๋วยเตี๋ยว
แอบลอยไปหาสาวใหญ่สาวน้อย
ซื้อร้านมาครับรักนะก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ
แม่นครับแม่น
ได้
รักนะก๋วยเตี๋ยวอร่อย
คิดว่าสิดีกว่าผัวเก่าเคยปล่อย
ขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ครับ
เอาเอาเอาเลยครับบ่เป็นหยังครับตามสะดวกเลยจะเบิดแล้วครับ
เบิร์ดแล้วเหรอ
ครับจะใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าถ้วยก็หมดแล้วครับ วันนี้ ขายดีมากครับ
ปกติไปเลาะขายใส่ครับ
ไปหลายโซนครับ
ไปหลายเหรอ
แมน ทั้งโคนโซนมาแถว สิ้นสุดอยู่บ้านคำแหวขึ้นมาสันเขื่อนไปคำแหว
อ๋อ
เอ่อสายนิคม
นิคมก็ไปอ๋อ
ไปสุดอยู่นิคมครับ แล้วก็วลิต เรือกับสายวานอน
โอ้ไปฮอดวานอนมันเหรอ
อยู่แมนบ้านโมตากบ้าน
โอ้
บ้านพุภูมิโมตากบ้าน
โอ้ไปไกลอยู่ได้นะครับ
ครับแมน
เอาป่ะพี่ เอาป่ะ
สั่งอย่าง
ผมผมมีขาวธรรมดาเส้นไม่เยอะ เอาพี่เอาดีกว่าจะต้องตั้งเกาเหลาอยู่แล้ว
เกาเหลา เส้นไม่เยอะนะครับ
ครับ
หากมีโอกาส น้องนี้ก็พร้อม เปิดใจ พอมีบ่คนเห็นใจ หากเอาน้องได้ ผู้สาวสี่ผัว
เปิดไฟแห้งเหือด ครับเกาเหลามันบ่ครับ
ครับกับเกาเหลาครับ
ถั่วบดหมดนะเหลือแต่บุถั่วบ่ได้หมด <laughs> ขายดีเบิดเหลือแต่ถั่วบ่ได้หมด อืม ทำเองบ่ทุกอย่างครับ
อ๋อครับเฮ็ดเองเบิด
อ่าแม่น
ที่ผัว ย้อนได้ผัวสัว น้องก็เลยได้ผัว สี่ ที่เอาผัวใหม่ก็ยานเพิ่นตี ว่าเฮาบ่ดี คนมีผัวสี่เปื้อนนาคีไผสิสน ใจ
น้ำตกนะครับเนาะ
ครับน้ำตกครับ
ผ่านมาหลายสาย ที่หักไผก็ยานดีบ่พอ
อ่า
ผู้สาวที่ผัวใจท้อ
ครับผม
บอกกล้าขอ
เหลือเกาเหลานะครับเนาะ
ที่เอาผัวใหม่ หากมี
มามาชิมมาชิม อืม สุดยอดสุดยอดเลยครับ
ครับ รสชาติปรุงเอาครับน้ำซุปก็ได้
จะล้างขยะทั้ง
อืมพริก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  ชอบกินเผ็ด
เอาสองอย่างนี่มันบ่ครับ
ครับผม นัวนัวเนี่ย นิดนึงนิดนึงครับ โอ้ยอ่ะโอเคครับ
อ้ายนี้หลงทาง เมื่อแล้วน้องแก้วตา
อันนี้เกาเหลานะครับ
ยามได้ หน้า การดาตึกตาอายหลาย น้องฮักน้องน้อง
ครับ
เนื้อทองที่นอด
นี่ครับ
ไอ้นี
เกาเหลาเกาเหลาโอ้ยเป็นแต่แซ่บนะ
้ พอ
มา
บ่ตัวบ่ลอ
ไอ้โบบ่มีพักเนาะ
เนื้อทองดอกนา
พัก
กาดา
ทีมงานเป็นไงเบิร์ด
พออาย
อันบ่มา
พักกะปิอย่างสิอีก
นี่นะ เจ้า
เบิร์ดปีกับ
จนลง
ลาเวียนได้เนอะเบิร์ดปีประสาท
น้ำน้ำซุปข้นขนาด
หิวข้าวบ่เก่ง
ครับผม
หิวข้าวบ่
ไม่ได้หิวข้าวครับหิวก๋วยเตี๋ยว
แซ่บอยู่บ่นะ
ยังไม่ได้กินแซ่บแซ่บแล้วเนาะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เราไปวิทย์เราเบาได้
มาครับมาชิมกัน หลังจากที่ปรุงนะครับชิมน้ำซุปก่อนน้ำซุป
จูน
ข้นขนาด
จูนก้อนจูนก้อนเสียงไปใส่
เจอปลาแอลรู้สึกเลย
อืมก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางสายฝน
ดูเลย
มันก็บอกไปใส่มาก่อนนี่เนาะ
นะครับลูกชิ้น
โอ้ยกะสิอยู่แล้ว
ใส่บไดมีได้อยุทธหัวนะมันมาแต่ใส่ก่อน
จะเตะกับไป
อืม
ดีแล้วที่เอาแบบนี้ว่าที่เอาแบบตัวเป็นแผ่นใหญ่ๆห่วยใส่รุดแท้ว่ะ
อืมลูกชิ้นดี
ยิงใส่ดิกู
ลูกชิ้นหมูดีมากฮะ
เบิ่งดูมันย้อยลงพวก
อืม
เป็นไงบ้างครับเก่ง
อร่อยอร่อยครับ ฮะไม่เหรอ
โอ้ไหลลงแล้ว มีอยู่เนาะ เรื่องย่างไส้ต้องให้มอสแล้วล่ะ
ใช่อยู่บ่
โอ้ใครเคยย่างมาแล้วไม่ใช่บอ
เขาย่างให้อัน
เอาเขาย่างให้วะ
โอ้ยกูก็ว่าเกือบจะมาก๋วยเตี๋ยว
มันสิมันสิพิษกันย่อนย่างใส่เลยเห็นบ่ขีบขึ้นขีบลงอยู่นี่
แซ่บว่ะ
อืม
แซ่บเด้อ
หอนหอน
นักเลงจะปลาก็บ่มา
อืม
ดูสิ
อืมแซ่บเด้อ
ลองขี่มาแห้งเบรกเบิ่งและบ่
อยู่อยู่
ไม่คันบอบบี้ก็ตามท้ายเขาแล้วเนาะ ครับกินก๋วยเตี๋ยวครับ อืม
แซ่บครับ
กินด้วย
ร้อน
คือผมมาสั่นขึ้นหลายรอบแล้วบอกเพราะหลายก็คือ นี่เพราะเลยจัดเลย
ออกทริปมีแต่เขาเต็มหล่อเต็มหล่อเนาะรถ มันต้องมีเนาะส้ม
เนาะส้ม
ต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจนะ
ซื้อนมลูกห้ามบ่นละกัน
นี่มาละ นี่มาละเออ
เราเราไม่ต้องไปฟังเสียงรอบข้างเขา
ตัดออกในบ่เสียงอ่ะ
โอ้ไหลไหลไหล
เราตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยว
อืม
แล้วว่าสิแล้วว่ามากกันบ่ายสาม
นะ
นะ
บ่ายสามสกอร์จะเฮือน
ไหนบอกว่าบ่ายสาม
โอ้รู้สิเราเหือไหลได้นะ
โอ้เผื่อละแวะซื้อโน่นซื้อนี่
เออเอากี่โมงดีล่ะบ่ายสามโมงว่าเอาอีกแล้ว
พริกเผ็ดขนาด
ไม่ นัดกันไปตกป่าว่าออเที่ยงบ่บ่ายสองมับมา
เออ
เวลากระเทย
อืม
นี่นะสี่โมงนะ
หืม
ออกมาสี่โมงครึ่งยังหอดก้อนนะคิดเบิกอะ
ตกปลาตกตกปลาบ่ายสองได้ปลาทุ่มหนึ่ง
จะถามว่าตรงไหมเวลา เวลาน่ะตรงแต่คน
คนอ่ะไม่ตรง
มันก็มันไปเรื่อยๆดิ
ไม่ตรงครับอยากอยากเบี่ยงซ้ายนิดนึง
เวลาเหรอ
ห
เรื่องแล้วบอกไม่มี
รออยู่ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครแก้เดี๋ยวไม่มีคน
แก๊งนี้ผมมีอันอื่นแน่นอน
มีคนช่วย
ไม่มีมุก
เนาะเออบตมมุก
อืม
แต่ผมก็ดีใจนะเห็นน้องผมกินข้าวได้ตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้นบ่
ตั้งแต่วันนั้น
ำมือไหน
บ่เคยนะว่าเก่งสิร้อยมือนอนนี่จาก
มือไหน
เป็นไปได้เลยเก่งร้อยมือนอน
อาทิตย์ก่อน
โอ้จักมือซ้อนแล้วเจ้าเบา มือวันเสาร์นะอันนั่งกินเหล้าขาวนะก็ยังนอนก่อนนะ
เออแล้วแต่
ก็ยังไปนอนตื่นเช้ามาเขานั่งไปแต่เช้า เก้าโมงใส่ตั้งแต่เช้า
วันอาทิตย์นอนทั้งสองเดือน
เมื่อไหร่จะหยุดกินสักที
ใช่แล้วก็ได้แดดออกแล้ว
ไม่เบิดแล้วใส่หมู
โอ้ยยัง
เอาไม่ไหม
ไปยังไงล่ะ
เอาไม่ไหม
มันติด
เอามือหยิบเลย
มันติดอะไร ติดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตุ๊กไปเฮ็ดมอสวาง
เห็นไหมล่ะ
มันจะตีกันบ่
มันจังบ่ไหมให้ตุ๊กไปเฮ็ด
มันบอกได้ไหม
เอาไม่ไหมเนาะ
มันทำพิษกันเด้อเห็นบ่
ที่ต้องมีเก้าอี้มาแล้วเดี๋ยวผมมาให้
ที่พักเราอยู่ตรงไหน
มีกันนึงอยู่
อยู่แถวไหน
อยู่ใกล้งานประมาณสามโล
สามโลเองเหรอ
ถ้าเขาไม่ใช่มิตรนะ
เอาคือเป็นแนวนั้นเนาะ
ว่านะโอ้ย
แต่ว่าดูเพจเขาน่ะมันก็มีคนไปพักนะ
ใช่ไหม
สามสามศูนย์หมอมอสคือตกคือเบิ่งใหญ่แต่ว่า
ขอบสิบเจ็ด
เอ้าสายสามศูนย์ดิ
เอาหล่อสิบเจ็ดบ่
ใช่ร้อย
นึกว่าใส่สิบแปด
ไม่ใช่สิบแปดใช่
พี่เล็กเลาะเก่งเก่งพี่เล็กกัน
สามหมื่น
จานสามชิ้นเนาะ จานหลังนี่เท่าไหร่เท่าไหร่มาหน่อย
ด้านหลัง
แดด แดดฝนนี่
อืม ก็มีอยู่
เจ๊กว่าข้างหน้าให้เยอะเจ๊มือ
ปลาอยู่ในรถบ่
โอ้
ปลาส้มอยู่ในรถบ่
ปลาอะไร
ปลาแก้ว
บอยเก้าอี้นี่
เอามา เผ็ดขนาดเลย
อยู่นี่จ้ะ <laughs>
หรือว่าใส่ขอบสิบแปดแต่แรก มันในเอเคเราทีนี้
เก็บเงินก่อนครับค่าใช้จ่ายเยอะ
หลายอย่างขนาด
โอ้ระดับเสียเก่งเมืองวลิตกลัวอะไร
มันใส่ด้วยกันได้แหละ เอ พี กันเลย
เออ
แล้วหมอจะถอดให้พี่ก่อนนะ
คนละข้างคนละข้างไปก่อน
ใส่คนละข้างวะ
เวลาจอดเราก็หันหน้าเขาหากันนี่ก็เห็นข้างเดียวกันถ่ายรูป
เนาะจอดชิดๆกันหน่อย
เอาครูกระแบงให้ผมเลยสักอันเถอะ เจ้าเสือหลายโพดละ
เรือเบรกว่าดึงดึงเลย มันจะดึงไม่เก่ง
มันสิหมุนนั่นแล้ว
มันจะดึงวะดึงขางนึงวะ
ไม่ไม่ดึงไม่ดึงมันเราไม่มันมัดเชือกใส่มันไม่ดึง
มันจะกลับหลังหันวะเรือเบรก
เขาเมื่อแล้วเมื่อรับอีหลีเนาะซุ้มไข่ขนมนี่
เนาะ
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ที่ญี่ปุ่นไม่ขึ้นมาบ่
เออเดี๋ยวออกเดี๋ยวเขาก็มาอีก
เขาแล่นหนีฝนเมื่อ
เห็นอยู่ตรงนั้นนะป้อมนะ
เออ
รายได้เขาอยู่ตรงนี้เนาะแต่ละวัน
โพสต์ลงเพจกลุ่มเนาะเพจทางโคน ซิตี้ดู
ไม่เก็ต
ต้องงานอะต้องการอาหารจำนวนมาก
รถตู้เมื่อไหร่จะซ่อมแซมมาเนี่ยทันไหมเนี่ย
โอ้ยอันนี้นะจังไหนถามเบรกจังไหนถามเบรกจังไหนถามรถตู้
<laughs> จะเรียกอะไรก่อนเนาะ
เอามายืมเอามาให้ยืมสักแสนนึงเนี่ย
ฮะ
มายืมให้สักแสนนึง
หน่อยปวดเลย
พอไหมบอก ต้องเงินแบบนี้แม่กูก็ได้
พอให้
พอให้ไหม
นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ รักนะก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับบนสันเขื่อน
จบเสย
บนสันเขื่อนนะครับ อ่า สองถ้วยเกาเหลานี่ก็ร้อยสิบบาทก็ตก ถ้วยละห้าสิบห้าบาทนะครับ อร่อยก็กินครับ ถ้าอยากกินก็มาลองขึ้นมาบนสันเขื่อนดูเพราะแกเลาะไปเรื่อยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจะมาแล้วมาแล้ว
ครับโอเคคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย ร้านหน้าจะเป็นร้านที่ไหน หรืออยากให้ไปที่ร้านไหนคอมเมนต์ไหมครับ คอมเมนต์หน่อย ไป